สวัสดีค่ะ copper dev ak. channel มาชมน้ำตกบ้านหนูด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้น้ำตกบ้านหนูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ว่าไง เอาอะไรอ่ากาแฟเขา กาแฟเขา กาแฟเขา ใจเย็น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 
น้องมันนี่ น้องมันนี่ drop some money Oh, that's so yummy, yeah.
แดดร้อนอยู่ดีดีฝนมาเฉยเลยเหรอค่ะ สีที่สองเราเลยบ่ทันได้แล้วซ้ำเลยต้องได้คลุมไว้ก่อนอีกค่ะ เบิ่ง โอ๊ย ฝนก็ดายเนาะ แต่ว่าที่พ่นไปน่ะมันแห้งแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าแดดมันร้อนเนาะ แป๊บเดียวมันก็แห้ง แต่ว่าถ้าเราบ่คลุมไว้ก็เดี๋ยวเราสิพ่นต่อบ่ได้อีกเนาะค่ะเนาะ รอให้ฝนออกเบิ่งว่ามันสิจั่งใด ตกแรงตกค่อยส่ำใด แต่ว่าตอนนี้ก็ตกแล้วเรียบร้อย ต่อค่ะ เมื่อวานหลังจากที่ฝนตกไปแล้วเฮ็ดบ่ได้เนาะ ก็มันมีความชื้นนะคะ เราก็บ่อยากพ่น เดี๋ยวมื้อนี้เราต่อกันค่ะ ช่วงประมาณเก้าโมงเช้า แต่ว่ามื้อนี้ก็เบิ่งพยากรณ์อากาศแล้วค่ะ ตกประมาณช่วงบ่ายสองส่ำเก่า เพราะฉะนั้นตอนเช้าเราสิเร่งให้แล้วเร็วที่สุดนะคะ เท่าที่สิเป็นไปได้ ก่อนที่ฝนสิมาค่ะ วันนี้ก็ยังถือว่าอากาศปลอดโปร่งค่ะ แต่ว่าก็มีเมฆลอยลอยอยู่ค่ะ ตกแน่ล่ะค่ะช่วงบ่าย เพราะฉะนั้นเช้าเราก็สิเร่งมือก่อนเนาะนะคะ กาแล้วเหรอตัน สีสว่างให้เห็นหน่อย แสงน้ำสะท้อนเข้าตา เหยียบตามได้เลยตัวนี้เนาะ
หือ
เหยียบตามได้เลยมันแห้งเลย
แม่นครับ ฮ้อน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 กิน
จังกบ ฮ้อนหัวล้านบ่
ฟองน้ำไล่ตัดออก
จุบเนาะ
จุก
หึ
จุกเอา
จุบจุบ
จุกออกไปยังพอ
ดันน้ำขึ้นสูงได้ไหมครับ
อืม
เพราะว่าไอ้คุณก็ใช้ตัวนี้มันแห้ง
สำหรับพวก พวกบาดาลเนาะแม่นบ่ครับ
แม่น
สำหรับพวกบาดาลอยู่แล้ว
มันดันขึ้นตั้งเจ็ดสิบเมตรร้อยเมตร
หมื่นสามค่ะนี่
สองนิ้ว
ฮะ
สองนิ้ว
อ๋อ อันนี้ไฟโซลาร์เซลล์อย่างเดียว ปั๊มอิหยังก็ปั๊ม submerse อิหยังน่ะบ่อ๋อ
ตามอยู่คำนี้
ปั๊ม submerse
หมื่นกว่าบาทเท่าไหร่ก็
หมื่นสามบ่ เจ้าของเพิ่นว่า น้ำก็แรงเติบอยู่เดะล่ะเนาะ
ไปแห้ง
ค่ะ เธอ เธอแบ่ง อั่น เธอแบ่งไปขึ้นเทิงพู้นอีกบ่
เพราะฉะนั้นตอนนั้นเปิดคนแรกฟังทั้งคุณมันมันออกแข็งนะครับ
แบ่งขึ้นชั้นนั้นอีกบ่เธอ อ้าย อั่น แบ่งชั้นนี้ขึ้น อั่น เทิงเทิงสุดพู้นอีกบ่ อันนี้
โอ้นี่เลยไปแล้วแข็งแล้ว
อ๋อ
พอผมเอาไฟขึ้น
อ๋อ ไฟขึ้นนำ
อืม
อ๋อเอาไฟขึ้นนำเทิงเทิงมันแรง
ก็ขึ้น ตัวขึ้นแข็งแล้ว
อ๋อ โอเค
โอ้ โอ้
ก็หลังจากพ่นสีเสร็จแล้วประมาณชั่วโมงหนึ่งนะคะ ต่อปั๊มหยังเสร็จเราก็สามารถเปิดน้ำได้เลยนะคะ สีก็บ่หลุดละค่ะ ติดดี ใช้สองระบบนะคะ มีระบบไฟฟ้ากับระบบโซลาร์เซลล์ อันนี้ปิดน้ำแล้วค่ะ
สวัสดีครับแม่เว้น อ่าว่าจะรบกวนเอ่อแม่เว้นมาเอ่ออยู่บ้านกับน้องเรียกขึ้นเปิดอันน้ำนะครับเดี๋ยวผมอื่นผมสิเข้าไปเฮ็ดดี อ๋อบอก โอเคโอเคแล้วอัน
นี่ค่ะ
เอออ๋อเอาเอาเขาออกแล้วครับคุณครับ โอเค ผมมาเฮ็ดสีอยู่ขอนแก่นกำลังเฮ็ด ไปสองตัวฝนสาดด้วย
ข้างหลังนะคะ
เลยเลยได้กลับไปเฮ็ดซ้ำอีกมือนึง แล้ว ครับ แล้วก็สิเลยไอ้เลยไปพุ่นแหละครับมือนึง ครับก็สิได้ไปเฮ็ดสีก้อนแล้วก็ให้ลูกน้องมัน อ่ากั้นขอบพื้นไว้แบบนี้นะครับ ครับมื้อวันมื้อวันจันทร์นี่ก็สิได้เทเพราะว่าวันอาทิตย์ก็
อันนี้ท่านเจ้าของเพิ่นกำลังแต่งไฟอยู่ค่ะ
บ้านหยุดผมก็สิได้
เพิ่นติดตั้งเองเนาะ
อันนี้ล่ะได้ให้ลูกน้องมันกั้นพื้นไว้ท่านะ
ปั๊มซับเมิร์สเพิ่นก็ซื้อเองค่ะ ติดตั้งระบบเอง เฮ็ดเอง
ครับสวัสดีครับ
ถ้าเรารู้ระบบไฟเอง เราเฮ็ดได้ เราก็เฮ็ดอะค่ะ ก็ดีเนาะ เพราะว่าเราสิได้ service เองนำนะคะ เพราะว่าพวกหนูบ่มีความรู้เรื่องแบบต่อปั๊มต่อไฟหยังเลย แบบไฟน่ะบ่เป็นเลยค่ะ <laughs> ย้าน <laughs> นี่เสร็จเรียบร้อยนะคะ น้ำเอื่อยๆ ไม่เอาน้ำแรงนะคะ มันเสียงดังเนาะ เพิ่นก็ ท่านเจ้าของเพิ่นก็มักน้ำค่อยๆค่ะ นี่ มีตัวผลิต ผลิตอิหยังเกาะค่ะ เขาเอิ้นอิหยังเกาะรึอ้าย ที่เป็นควันควันนี่แหม ฮะ ไดไอ เครื่องทำหมอกอะไรอย่างงี้นะคะ ว่าซั้นว่า อันนี้ปิดน้ำแล้วนะคะ น้ำข้างท่อ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเนาะค่ะเนาะ พบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ